สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับช่องสองพ่อลูก หรรษา
ครับพี่ วิว
พูด
มื้อนี้เฮาสองคน น้องทับทิมกับพอ สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเก็บมะม่วงป่ามาเฮ็ดเมนูพิสดาร ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามะม่วงป่ามันสิเฮ็ดเมนูหยังได้แน่นะครับ ไปกันเลยครับ ไปครับ หาเก็บมะม่วงก่อนครับอันดับแรก
ถุงด้วยค่ะ
แล้วก็ ใส่ น้องทับทิมได้หยัง
ได้ถุงค่ะ
โอ้ได้ถุงเนาะ ไปบ้าน
ข้างไหนคะพ่
ย่างไปเรื่อยๆนะนั่นสิเห็นดอกต้นมัน
อย่างสูงไปเลยบอก
แม่น หมักม่วงป่า
มันเสียงเอียงหกกระหลอกกระหลอก
เสียงต้นไม้
มะม่วงสุก
นี่เห็นบ่นี่ นี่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 เห็นบ่นี่ เก็บ
มะม่วงล้น
นี่แหละครับหมักม่วงป่าครับมันสุกเลย
มะม่วงล้น พอตัวนี้บ่สุก
สุก
มันจะสุกอยู่เลย นี่กระสุก นี่กระสุก
เสียไปล่างเอาครับ
นี่กระสุก
เออเอา
นี่กระสุก
บ่อย่าเอานั่นตะเบิ้งเลย บางหน่วยก็
มาที่กระสุก
มันก็สิเน่าแล้ว
นี่กระสุก
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของหมกม่วงป่าด้วยครับ
มาที่กระสุก มาที่กระสุก
หมกม่วงป่าสุกหมกม่วงหยังก็สุก
มาที่กระสุก
หมกม่วงป่าก็สิเป็นสุกเลย
บักนี่กระบอก เอาให้คุณผู้ชมเบิ่งมึงงาม นี่เด้อ นี่ค่ะ
นี่ น้องทับทิมเสียวหลายปานนั้นบ่
มาเบิ่ง เอาหลาย เอาหลายๆเลยเต็มถุงเลย
บางนี้นักเก็บเฮา เก็บหมักม่วงได้การขนาด ใสๆได้หลายสำไดแล้ว
เบิ้ง หลาย
โอ้
บ่เอา
พอ
พอแล้วไป
ไป
กลับก่อนนะคะ
ครับบาท เมื่อบาทนี่เอาอยู่นัก ขิบมองใดนอบาทนี่ หนึ่งสองสาม
เฮาก็ได้หมักม่วงปลามาแล้วด้วยค่ะ นี
นั่นหมักม่วง
่ค่ะ
ได้หมักม่วงมาแล้วครับแล้วก็ นี่ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูเนาะครับ ข้าวเหนียวหมักม่วงแล้วก็ เอาหมักม่วง นี่ยัดใส่ ข้าวเหนียวครับผม
ข้าวเหนียวใส่มะม่วง
สิลอกเปลือกหมักม่วงก่อนครับ
ถ้าเราจะกินข้าว
ไปกิน
ถ้าเราจะกินกับข้าว
บ่เยอะกินกับข้าวก็บ่เป็น
กินแล้วด้วยค่ะ
เปลือกหมักม่วงแล้วครับ เอาก็สิเอาเนื้อหมักม่วงครับ ใส่ข้าวครับเฮ็ดชูชิหมักม่วงครับ ชูชิหมักม่วงเด้อ
ก็น่าจะมีแหละ ชุดที่มักนี้ หนูเฮง
นี่ ชูชิหมักม่วงครับเห็นบ่ เห็นตะกินบ่เห็นมะ นี่ น้องทับทิมสิกินอยู่บ่ข้าวเหนียวหมักม่วง
กิน
บัดนี้เฮาก็สิมา ปาด
หมักม่วง
ก้นหมักม่วงครับนี่
ยัดใส่ บอก
ยัดใส่ยัดใส่ นี่สิมาปาดก้นหมักม่วงได้บัด ปาดก้นหมักม่วงแล้ว
ใส่ใส่เลย
เอาแบบบีบ เอา เม็ดออกมาครับบีบเอาเม็ดออกมา
มีทั้งเหนือด้วยกันเหนือไม่เหมือนกันไม่ใช่
บีบเอาเม็ดออกมา
ได้แค่นี้หรอ
นี่ เอาอีกหมากนึง ให้น้องทับทิมน้ำ
โอ้อะไร
นี่ ได้สองหมากแล้ว บัดนี้ เอากะสิเอาข้าวเหนียวครับ นี่ ยัดใส่หมักม่วงครับเพราะว่าหนานี่นั้นมันเป็น ฤดูกาลของหมักม่วงครับ เราก็ต้องเฮ็ด
เฮ็ดจังซีบ่พอเดียน
เมนูหมักม่วงครับ
เอาเงินจะมา
แม่นเราก็สีบีบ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 จักหน่อยให้น้ำมันเข้าในข้าวเหนียวครับ เอาอีกหมากนึง
เพราะ
นี่
จุๆมาไปไหม
ข้าวเหนียวครับยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลย ต่อไปก็คือที่เป็นการกินแหละครับ ลุกขึ้นมา น้องทับทิมลุกขึ้นมาเลยครับน้องทับทิมก็เอาหมากนึงครับ
อยากได้มักน้อย
กัดเลยครับเอาอยากได้หมากน้อยเปลี่ยน นี่ กัดเลยเด้อครับ
ไม่ใช่ บ่มาก บ่มาก
หาใส่บ่ได้อีกแล้วครับ
บ่มาก
สุดยอดก็เลยครับ สุดยอด
มากสิ
บรรยากาศมัน คือตอนเป็นเด็กน้อยเลยครับ
เอาเก่งเลยอ่ะ
มันบ่น้องทับทิมแซ่บบ่
มาใส่
แซ่บ แซ่บ บรรยากาศตอนเป็นเด็กน้อยครับ ตอนเป็นเด็กน้อยนั้น พ่อแม่บ่มีเงิน
ซื้อข้าวให้กิน
ซื้อขนม บ่มีเงินซื้อกับข้าวกับ ฮอดยามหมกม่วงก็สิหาเก็บหมกม่วงนี่แหละครับ นี่ ข้าวเหนียวยัดเข้าไปอีกครับ เอาก็สีบีบบีบบีบให้น้ำมันเข้ากันจักหน่อยครับ นี่แหละบ่มีเงินซื้อกับข้าวสมัยยังน้อยครับ เฮ็ดแบบนี้แหละครับพ่อแม่
เอาจะเข่าใส่ เอาหมักม่วงก็บอกเอาใส่
แม่น ใส่แต่ข้าวเนี่ยเนาะหมกม่วงในกาบก็มีล่ะ ข้างใน
มันก็บ่ใส่อ่ะ
สุดยอด วันน้องครับพิมพ์แซ่บ วันนี้ ก็เป็นหน้าที่ของซูชิครับซูชิหมกม่วงครับ
มากิน
บกกินกับบกกินแล้ว
พ่อ เอาบัก
เบิ้งครับเบิ้ง สุดยอดครับ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮา
ถ้าเป็นคนอีสานเลย
ได้กินซ้ำนี่ครับ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ถ้าเป็นคนอีสานเด้อค่ะ โอ้ โอ้อิ่มแล้ว เลย
น้องทับทิมบ่เอาจะคำบ่
อ้าว
น้องทับทิมบ่เอาก็สวยแล้วเนาะ
บ่แซ่
บ่ได้กินข้าวแรงแล้วผมมื้อนี้
แซ่บเลย บัดนี้มีการกินมะม่วง นี่เด้อค่ะพ่อ
ถ้าผู้ใด เห็นมะม่วงป่าแบบนี้เหรอครับ ให้เก็บเมื่อบ้าน แล้วก็ลองเฮ็ดคือจังผมเฮ็ดนี่ แล้วสิฮู้ว่ารสชาติบรรยากาศ ตอนเป็นเด็กน้อย มันเป็นจังไดครับ
เป็นทหาร
แซ่บบ่ครับ แล้วก็รีวิว คอมเมนต์มาให้ พวกผมเบิ่งนำได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็
มักบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
มักบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดติดตาม
กด Subscribe
กดติดตามเพื่อเป็น
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ สองพ่อลูก หรรษานำเด้อครับ